เราต้องเรียกร้องรัฐบาลใหม่คืออย่างน้อยๆวันนี้ต้องเรียกร้องรัฐบาลใหม่สามข้อข้อที่หนึ่งต้องยุติแจกเงินดิจิตอลถ้าจะแจกต้องแจกเงินสดเท่านั้นถ้าไม่แจกได้ยิ่งดีเพราะห้าแสนล้านบาทเอาไปทำอย่างอื่นให้กับประชาชนได้เป็นประโยชน์มากกว่านี้ข้อที่สอง ต้องเรียกร้องให้รัฐบาลใหม่ยุติโครงการบ่อนคาสิโนเสรีโดยเด็ดขาดและข้อที่สามนอกจากไอ้พรรคล้มล้างโดนยุบเศรษฐาไปแล้วเราต้องเอานักโทษชั้นสิบสี่กลับมาติดคุกให้ได้ นักโทษชั้นสิบสี่มึงต้องมาติดคุกผมคิดว่าผลกรรมของรัฐบาลเศรษฐาที่ทำไว้ในช่วงประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานำไปสู่การสิ้นสภาพเพราะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และขัดประมวลจริยธรรมอย่างร้ายแรงในการตั้งทนายถุงขนมสองล้านบาทมาเป็นรัฐมนตรีสิ่งที่กำลังคาอยู่ก็คือเรื่องเงินดิจิตอลกับคาสิโน วันนี้พวกเราประชาชนที่อยู่ในที่นี้เราจะแสดงออกอย่างต่อเนื่องเพื่อเตือนไปยังรัฐบาลชุดใหม่คุณต้องยุติเท่านั้นครับผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องประชาชนร่วมไม้ร่วมมือกันขณะนี้สัญญาณที่เป็นการเตือนไปยังนักโทษชั้นสิบสี่ว่าวันหนึ่งคุณต้องกลับเข้าสู่ในคุกถ้าคุณไม่กลับเข้าไปสู่ในคุกคนที่ช่วยคุณจะต้องติดคุกสัญญาณมันมาแล้วครับพี่น้อง